ปึ๊บ
ปวด
อืม
ปิวขึ้นออก
แตกแล้ว
ปิวว่น
แตกแล้ววันนี้แตกแล้ว
สุดยอดเลย
คัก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 
เป๊ะเป๊ะเลยนะคะ FC เตาโก
สี่แปดกับห้าสามเนาะค่ะ
โตเก้า
แปดกับห้าสาม
หกสี่แปดกับห้าสาม
ไปนั่งเฮียน
จากสิบนาทีไหม
ไปใช้แม่
ไปนะ
ห้อง
ไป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 มามามา
ห้าสิบ
เอามาสตอกันจะเขาข้อง
โอ้วันนี้ไปท้ายพุ่น
มาสตอกันจะเขาข้อง
เขียนไหมเนี่ยของคุณเนี่ยอันนั้นอัน
มันอยากมักหลายเอาหลาย
ใช่ละแม่แม่นี่
นั่น
แม่นี่
มัน
อันนี้คืองามแต่แม่นี่
เปลี่ยนมาท่านเอามาเปลี่ยนเอามาเปลี่ยน
มามา
มาเองก็เอาเอง
เออ
นี่เปลี่ยนบ่อันนั้น
จัดไปเลย
เปลี่ยนเอาเอาพักได้
คุณเนี่ยจ่ายเงินบาทนี่
แบบนี้
โอ้ยแน่
โอ้ยนั่นมาท่านได้บาทแพ็คแพ็คมาท่านได้คุณแม่บาทปวดมือเลยบาทนี่
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
จ่ายเพิ่นแล้วเนาะ
จะไปตลาด
น้ำไม่ตลอดเนี่ย
เศร้านี่
เที่ยวไปตลาดบ่นี่แม่
เอาไปตลาดมื้อเช้านี่ก็เจ้าเมาเป็นพ่วงไปจังซี่เลย
ค่ะ
พ่วงละเท่าไรนั่นเนี่ย
มันก็ไล่หน่วยคือเก่า
รับนับหน่วยบ่
คือเก่า
จากหน่วยแม่หาสิบบาท
สี่หน่วย เรารับมาเด้
เรารับมาเราก็ต้องแบ่งพี่น้องก็มีกำลงกำไร
คือว่า
สิให้เอาทุนกับขาดทุนนี่ก็บ่ได้
ไป ยายไปแม่ทั้งแม่ทั้งยา
แม่ยาเอาจ้ะ
เป็นยาปู
สองมัด
อีกละเจ้ามือนี่เป็นยังน้องเบลเดี๋ยวนี้คุณเอาไปหาแม่บางคุณยักไปนั่ง
เงียบๆเด้อครับเด้อปูมันกำลังทำพิธีแล้ว
ทางทางทางที่แล้วพี่น้องเสียงไหม
อ้าวสูขึ้นมาหลายแต่
ว่าได้ยินว่า
มาแล้ว
ได้ยินว่าว่างปูนี่ อันสิให้โชคให้มาลูกหลานว่าซั่นก่อนออกพรรษาพ่อได้กินทำบุญทำทานว่าซั่นเด้แม่นอยู่บ่เจ้าค่ะปู่ฮะ
ผู้ใดว่า
ว้ายผู้ขานี่แล้วจังค่อยได้ทำ
โอ้ พี่น้อยเอ้ย
คนสาคนลือ
โดนแต่เนาะมึงเนาะ
เจ้าค่ะ
โดนแล้วมึงจะมาหาพ่อเนาะเนาะ
แม่นเจ้าค่ะ
มึงบ่คือฮอดพ่อจักเที่ยเนาะ
ว้ายก็ขึ้นฮอดแล้วเนาะ
โอ้ยคำใหม่ก็บ่เอามา
โอ้ยก็ขอโทษขออภัยให้โชคให้หมานซะก่อนมันบ่อึดดอกคำหมากนั่นน่ะปู่
อืม
ปู่เขี้ยวหมากอยู่บ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยพ่อก็เที่ยวคือเก่าหั่นล่ะแต่ลงไปเมืองพ่อก็เที่ยวเด้
บ่ เออให้โชคให้หมานซะก่อนขอโชคขอหมานนำแม่ปู่เอ้ย
อืม
พ่อได้กินได้ท่านใส่ออกพรรษานี่แม่สิเอามาฝากดอกคำหมากปอกยานั่นน่ะ
โอ้ยมันก็เต่าโกเลย
โอ้ยเต่าโก
เต่าโก
โอ้ยมันแปลว่าจังไดน้อบัดนี้คือปึกแท้น้อมันปึกแท้เด้ปู่
มาจังไดก่อค่ะปู
มันเต่าโกไหมล่ะ
เต่าโก
เอ้าเต่าโกมันมาแต่เมืองบุญเลย
โอ้
เออ
แต่ว่าผู้ขา
เต่าโกหลายงวดเลยเด้
อืม
เต่าโกที่ผ่านมาได้สองงวดสามงวดพู้นละ
เจ้าค่ะ
อืม
แต่ว่านั่นเต่าโกนี่มันก็แปลบ่ออกคือเก่าล่ะคันปู่บ่เขียนเป็น เป็นโตให้เบิ่งนั่นแหมปู่ว่าจังไดคะมันปึกคือหยังโลกมนุษย์นี่นะมีแต่แบกแป้นปีกมานำนี่
จังสิ
จังได
ปูเขียนให้แล้วเพิ่งเด้ออืม
อหย่างน้องบานนี่พี่น้อง เต่าโก เบิ่งมือเด้อพี่น้องเด้อ
พี่ พี่ปู่พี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 ่มีมนต์ให้เขียนใส่พี่
แม่นปึกแม่นหนา
ให้เลยผู้ขา
เอ้ย
มีมนต์เลยเจ้าค่ะมีมนต์เลยเจ้าค่ะ ใส่กระดาษให้ผู้ขาเนี่ยเจ้าค่ะ
ปึกมันหนาค่ะโอ้ย
อุ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะปู่ป๊าดคือเห็นงาม
สี่
พุ่นน่ะ
แป ด
จับกระดาษ
ห้า
โอ้สาธุอันอันนี้เป็นปู่ใดให้เนาะเจ้าค่ะเนาะเนี่ย
หืม
ปู่ใดให้เจ้าค่ะ ปู่ใดเอาให้นี่เจ้าค่ะนี่โศกมานี่รหัสทรัพย์นี่
พอสีสุโธบักคักๆนี่แหละ
บ่
บักสีคักๆนี่แหละ
โอ้ย สาธุเจ้าค่ะ สาธุสาธุ คันคันโซ่คันมานเด้อคันอีปูให้มานี่ คันเถือกวันที่16ตุลาคมนี่สิเอาข้าวหมากกอกยามาตอนเด้อปูเด้ออืมแล้วก็พี่หลายๆพี่ละผู้เพิ่นมาหลาย ๆ ที่ปูบ่ทันได้เคยเห็นเพิ่นจักเที่ยนี่ล่ะเพิ่นก็สิมาได้อนุญาตให้เพิ่นมาบ่
อุ้ยแล้วแต่เด้อ
บ่โอ้
ปูเขียนให้สามตัว
แล้วแต่ที่แล้วแต่สิมาเยี่ยมมายามนั่นบ่ปู
เออ
อืมโอ้ย สาธุเด้อให้ถือในเด้อปูเด้อเบิ่งคักแล้วบ่พวนพวนจับมัดใส่กันคักแล้วบ่
โอ้ยคันบ่เชื่อบ่ก็จะเล่น
อืม
จบ
บ่เชื่อจังใดเนาะมาหอมาหามาขอหอดว่างปานนี้เนาะ
ว่างไว้ไหมบาง
มาขอปานนี้เนาะบ่เสียเสียจังได
มันเป็นแนวทางเด้อ
เจ้าค่ะ
ของยาหนีหลามันงู
อืม
บอกสองสองเกตมันก็สื่อสองเกตมันบ่ว่าเกตเกตจักนี่
โอ้ก็แม่นแล้วเนาะไปว่าสองเจ็ดเนาะผู้ใดสิไปว่าเจ็ดเจ็ดจักเทียเนาะคันว่าเจ็ดสองตัวเด้อหน่อยว่าสั่นห้วย มันก็สั่นจับว่างบ่แล้ว
อยู่คักบ่ปู
ห่วย
ใส่ปูเตาโก้น่ะ
เอาก็เต่าโกกัน
เต่าโก
นั่นบอกปูเตาโก้
ห้าสามหกสี่แปดนะคะ
โก้หาสาม
อืม
ปูหยังเนาะค่ะ
นะปู
ปูหยัง
อาที่อยู่อีดีอ่ะ
ปู่ศรีสุทโธ
ตบเป๊ะๆให้ลูกให้หลาน
นั่น
อยู่สั่งมั่งมัน
อืม
นี่
อยู่ข้างมั่ง
เต่าโกหกสี่แปดห้าสามนะครับ
อืมปาดมันคือขัดแต่ว่าปู
ตัวใดแม่บางปูตบไว้ตัวใดจ้า
หกสี่แปดกับห้าสามเพิ่นว่าเต่าโก
แม่นบ่ล่ะปู
ห่วยบ่แม่นพ่อบ่ให้
นี่
ปูเหยียบไปแล้ว
สั่งมั่งเลยบัน
อืม
เป๊ะเป๊ะนะปู
เออปาดคัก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 
ถ้าบ่แม่น
มั่นใจค่ะพี่น้อง
พอสร้างตะโนกสร้างวัดสร้างบ้ามาพอเอง
อืมอืมหกสี่แปดกับห้าสาม
หกสี่แปดกับห้าสาม
เต็มเต็มๆเนาะครับเมื่อกี้เนาะ
เต็มเต็ม
เต็มตีน
แน่นอนแต่ว่าปูว่า
เต็มทรีนเลยเต็มทรีนเลย
ถ้ามายามนี่ตัวนี่แน่นอนกัน
เป๊ะเป๊ะยังบาทเนี่ยปูคือคักแท้ปึ๊บ
ปวดปวด
อืม
เบิ่ง
อยู่วนกว่าข้างบ้าน
แล้ว
วนหมด
แล้ววันนี้แตกแล้ว
คัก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 
เป๊ะเป๊ะเลยนะคะ FC เต่าโก
สี่แปดกับห้าสามเนาะค่ะ
โตเก้า
แปดกับห้าสาม
หกสี่แปดกับห้าสาม
เต่าโกแล้ว
ปูเหยียบไว้อยู่สั่งมั่ง
แนนจริง
ไปกับบ่เป็น.
บานนี่เต็มตีนเลยพี่น้อง ปูจังได้ปูกระย่ำวางงวดนี่เต่า
ถ้าสิได้มายามเพิ่นอีกบาดนี่ละ
โก เนาะ
ปูยังของแม่บาง
ปูสีพะนะ
ปู
ท่านปูสีสุโธซั่น
สี
พอสีสุโธก็มีองค์เดียวนี่ล่ะ
บ่
หืม
นี่ล่ะบักสีล่ะนี่
หืมใส่ปูเฮ็ดไหมกับดูปู
นี่ล่ะบักสีล่ะนี่
โอ้
นี่บ่ปู
เออ
อืม
โอ้สีนะคะ FC
สาธุ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุปูหันมาแน่ค่ะ อยากเห็นหน้าปูค่ะเห็นแต่ทางหลังค่ะปู
หันไปละรอบ่ปูหันไปละ
ปาดเห็นแล้วบ่พี่น้อง เห็นปูไป
ปูย้ำอีกนะครับ ตัวใดขอครับปู
เต่าโกก็ยังว่าเต่าโก
เต่าโกเต่าโก
อ่าเสียปูเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย
แม่บางเตาโก้ตัวใดครับ
หกสี่แปดห้าสาม
หกสี่แปดกับหาสาม
จ้า
เตาโก้
ย้ำตัวเลขนะคะเตาโกนะคะปูสีหกสี่แปดแล้วก็ห้าสามนะคะ
สัตว์ ปูว่า
FC โตเก้า
สาธุปูสาธุ
สาธุค่ะอ่าเฮงๆรวยๆพี่น้องเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ